แจกสูตรกาแฟโบราณแบบบรรจุขวดขายค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตร 1 ลิตร ไม่ใส่ครีมเทียมและน้ำตาล ถ้าใครอยากทำมากกว่า 1 ลิตร ให้เราคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ตักผงกาแฟโบราณมังกรบินสีฟ้า 80 กรัม ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งเทียบเป็นช้อนกินข้าวให้ได้ 6 ช้อนตักเข้าไปเลยค่ะ เทน้ำร้อนจัดลงไป 900 ml เคล็ดลับความอร่อยคือน้ำต้องร้อนจัดกาแฟจะเข้มแล้วก็หอมไม่เปรี้ยวค่ะ เคล็ดลับที่ 2 คือต้องแช่กาแฟในน้ำร้อน 7-10 นาที จะทำให้ได้รสชาติเข้มกำลังดีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเทน้ำกาแฟผ่านถุงกรองกลับไปมา 2-3 รอบค่ะ การเทน้ำกาแฟผ่านไปมาจะทำให้กาแฟเข้มข้นอร่อยค่ะ เราจะได้น้ำกาแฟที่มีสีดำเข้ม เราใช้ช้อนยาวๆบิดถุงกรอง คั้นน้ำออกมาให้หมดค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ เติมนมข้นหวาน 160 ml และนมข้นจืด 160 ml ในคลิปพี่เจผสมนมเอาไว้แล้วจึงเทแค่ครั้งเดียวค่ะ สูตรนี้กาแฟเข้มถ้าใครชอบหวานให้เพิ่มที่นมข้นหวานค่ะ คนให้เข้ากัน ปิดฝาทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ สูตรนี้เราได้น้ำกาแฟ 1,200 ml จะบรรจุได้กี่ขวดให้เอาความจุของขวดไปหารกับปริมาณน้ำกาแฟค่ะ ตอนกรอกน้ำกาแฟลงขวดใช้กรวยที่มีตะแกรงร่อนเศษต่างๆไว้ด้วยก็ดีค่ะ จะช่วยร่อนเศษผงกาแฟออก ในคลิปพี่เจใช้ขวด 180 ml ค่ะ เอาไปหาร 1,200 ml ก็จะบรรจุได้ประมาณ 6 ขวด คนให้ทั่วอีกครั้งก่อนที่เราจะกรอกน้ำลงขวดค่ะ ต้นทุนเฉพาะน้ำ 30 บาทค่ะ อย่าลืมรวมต้นทุนอื่นๆ อย่างเช่นขวดแล้วก็ฝาด้วยนะคะ จะได้ตั้งราคาขายให้เหมาะสมและมีกำไรกันทุกร้านค่ะ สูตรนี้เก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้ 3-4 วันค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ